ใครจะได้เป็นผบ.ตร.คนที่ สิบสี่ เก้าอี้นี้มีความสำคัญ เพราะว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะวงการสีกากีฉาวไม่เลิกทีเดียวจนมีการสาวสาวไส้กันไปสาวไส้กันมารอผบ.ตร.คนใหม่เข้ามาสะสางปัญหานี้วันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับเศรษฐาทวีสินไปประชุมนะครับคุณผู้ชมฮะกตร.น่าจะเป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชมฮะหลังจากรับตำแหน่งนายกนะครับประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถือเป็นการมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและร่วมประชุมกตร.ครั้งแรกหลังจากรับตำแหน่งนายกนะครับพอมาถึงคุณผู้ชมฮะก็ร่วมพิธีตรวจแถวกำลังพลกองเกียรติยศด้วย ขณะเดียวกันนะครับ การประชุมกตร.วันนี้วาระสำคัญอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันคือจะมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่แทนพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านจะหมดวาระอีกสามวันฮะก็คือวันที่สามสิบกันยายนหรือวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วขณะเดียวกันคาดว่าน่าจะมีการพูดถึงปัญหาวงการสีกากีตอนนี้ที่ต้องบอกหลายๆคนว่าแหมประชาชนก็ความศรัทธาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะฮะ
ทีนี้การเลือกผบตรนะคะตามพรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะระบุว่าให้นายกรัฐมนตรีเลือกรายชื่อตำรวจที่มี คุณสมบัตินะคะ โดยคำนึงถึงความอาวุโสบวกกับความรู้ความสามารถมาเสนอให้กตรพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนแล้วก็ให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งทีนี้ถ้าเกิดว่าเรียงลำดับตามอาวุโสของสี่แคนดิเดตนะคะลำดับหนึ่งถึงสี่จะเป็นแบบนี้อาวุโสลำดับที่หนึ่งนะคะบิ๊กรอยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์จะเกษียณปีหกเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
อาวุโสลำดับสองค่ะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะเกษียณปีสองห้าเจ็ดสี่
ครับ
อาวุโสลำดับสามนะคะบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรจะเกษียณปีหกเก้าแล้วก็อาวุโสอันดับสี่นะคะคือบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลจะเกษียณปีหกเจ็ดก็คือปีหน้าเหมือนกันกับพลตำรวจเอกร้อยค่ะ
ครับ อ่ะล่าสุดคุณผู้ชมฮะอย่างคุณเผยบอกไปแล้วกราฟิกอยู่หน้าจอคือหนึ่ง
สี่คน
สอง สาม สี่เราเรียงกันแล้วตัวเต็งชิงเก้าอี้ผบตร.ล่าสุดเองนักข่าวของเราบอกมาแล้วนะครับว่าที่ประชุมกตร.นะครับเลือก พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะฮะ
อืม
ก็ท่านก็ ปีหกเจ็ดก็คือปี
ค่ะ
ใช่ปี
หน้า
ใช่ค่ะ
หน้า
น่าจะเกษียณอายุนะครับก็เหลือเวลาอีกหนึ่งปีนะครับหลังจากยืดเยื้อกันมาเป็นเวลานานในที่สุดแล้ววันนี้เองนะครับก็ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
ผบตร.คนที่สิบสี่นะครับชื่อว่าพล
ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ
ค่ะ อ่า ก็สดๆร้อนๆเลยนะ
สดๆ
ใช่
คุณผู้ชมนี่คือข่าวด่วนเลยนะคะ
ร้อนๆฮะ
เนี่ยค่ะให้ดูภาพนะคือจริงๆเนี่ยชื่อของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยเป็นชื่อที่เป็นตัวเก่งเก่ามาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เกือบจะมีการแต่งตั้งกันในช่วงปลายรัฐบาล
ครับ ก็ถือว่าไม่
แล้วก็เลื่อนมา
ไม่ไม่ได้ผิดความคาดหมายนะเพราะว่ามีการวางชื่อนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแล้วพอวางชื่อนี้มาก็
อ่า ค่ะ
มีปัญหากันก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือมาถึงมือของคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีเองวันนี้ก็เคาะเรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะแต่ว่าถ้าย้อนไปหน่อยนะคะคุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมเมื่อช่วงเช้าเนี่ยจริงๆหลายคนออกมาแสดงความเห็นกันเยอะเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นผบ.ตร.นะก็มีคุณสันทนประยูรรัตน์เนี่ยมายื่นหนังสือนะคะ
ครับ
เสนอให้เลือกผบ.ตร.โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมคุณสันทนะอดีตตำรวจสันติบาลค่ะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเสนอแนะการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะคะโดยบอกว่ามาในฐานะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนอกทำเนียบนะก็คือตอนนั้นอ่ะเเสนอตัวเองไปทีนึงแล้วถูกไหมว่าขอเป็นที่ปรึกษานายก
แต่ไม่เห็นนายกตอบอะไรนะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ตอบไม่ได้แต่งตั้งกันเนาะ
อืม
ครับ
แต่แกก็อ่ะไม่เป็นไรก็เหมือนกับเป็นที่ปรึกษานอกทำเนียบไปให้ช่วยพิจารณาข้อเสนอตัวเองหน่อยยุติปัญหาเรื่องการตั้งผบ.ตร.นะไม่ใช่ตำแหน่งที่ใช้ในการตอบแทนตำรวจที่จะขึ้นเป็นผบ.ตร.จะต้องรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักประชาชนอย่ารักแต่ตัวเองขอให้นายกรัฐมนตรีเลือกโดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอย่าเลือกเพื่อตอบแทนใครค่ะ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ตำแหน่งต่างตอบแทน ท่านควรต้องตอบแทน สังคมประชาชน ตำแหน่งนี้มันถูกกดรีโมทมาจากไหนล่ะต้องเอาให้ได้ทำให้ได้แล้วตอบแทนก็ไปตอบแทนกันส่วนตัวผมไม่เห็น ว่าสงครามกลางเมืองครั้งนี้มันจะมีวันสงบ ต่อไปพวกคุณประชุมกตล.ผมบอกแล้วไง ก็ต้องพกปืนมาประชุมกัน มันจะไม่ยิงกันหรอกเหมือนในที่บ้านกำนันนกมันจะยิงกันในห้องประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำไว้ด้วย วันนี้
โอ
เดือดไหมคะ
้
ครับ
ดูเดือดดูเดือด
แล้ว ดูโผคุณสันทนะหน่อยละกันคือนี้ตัวจริงเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าโผเมื่อเช้าที่คุณสันทนะเสนอบางคนก็เห็นด้วยนะว่าเออก็ดูโอเคนะ
อ่า ครับ
คือณที่คุณสันทนะเสนอก็คือว่าตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์เนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะว่าอาวุโสอันดับหนึ่งแล้วก็ประเมินผลงานหกเดือนว่าจะให้ดำรงตำแหน่งไหมนะคะถ้าไม่ผ่านก็ให้ท่านต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยมาเป็นผบ.ตร.แทน
ครับ
ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้โอนไปรับราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสักหนึ่งปี ส่วนบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรเนี่ยอาวุโสอยู่ในลำดับสามอันนี้เนี่ยให้ท่านดำรงตำแหน่งรองผบตรต่อไปแล้วก็ให้แสดงฝีมือไปก่อนระหว่างนี้ยังมีเวลายังไม่ใกล้เกษียณมากแล้วท่านต่อศักดิ์ซึ่งอาวุโสอยู่ในลำดับสี่เนี่ยให้ไปเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะแล้วถ้าพลตำรวจเอกร้อยไม่ผ่านการประเมิน
ครับ
ค่อยให้ท่านต่อศักดิ์มาเป็นผบตรแทนนะคะแล้วก็ย้ำบอกเนี่ยข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีวาระซ่อนเร้นอะไร
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่านายกเศรษฐาได้ดูไหมแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นไปตามที่คุณสันทนะเสนอ
อ่าแต่ก็เป็นไปตามโผเป็นไปตามโผก่อนหน้านี้นะครับก็คือ
เพราะชัดเจนแล้ว ว่าเป็นบิ๊กต่อนะ
อ่าบิ๊กต่อนะฮะเอ๊ะตอนนี้ถ้าท่านเป็นผบตรเดี๋ยวต้องใช้คำว่ามือปราบสายธรรมะหรืออะไรยังไงผบตรสายธรรมะหรือเปล่า
ใช่
โรโบคอปสายบุญ
เออโรบคอปสายบุญตามฉายาที่ได้ก่อนหน้านี้ที่สื่อมวลชนตั้งให้
ค่ะแต่ว่าจะสายบุญหรือสายอะไรเนี่ยก็มาปั๊บเนี่ยปัญหาใหญ่เลยนะ
ใช่
จะ
ใช่
ใช่ไหมจะจัดการ
ต้องเรียก
รอ
อะไร
ศรัทธา
อยู่เยอะ
ยังไง
วงการสี
ด้วย
ต่อ
กากีกลับคืนมาฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ